ถูกมากๆครับตัวนี้นะครับมาแล้วครับตัวนี้นะครับแท็บเล็ต พี ซี นะครับตัวนี้ชื่อว่ารุ่น NUMVIBE เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยราคาประหยัดนะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตนะครับไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ ดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับใน YouTube ใน TikTok นะครับ ผมว่านำเลยตัวนี้นะครับราคา สองพัน และได้ฟังก์ชันที่ครบมากนะครับเปิดออกมานะครับก็จะมีนะครับใบ รับประกันนะครับ ใบรับประกันนี้นะครับ รับประกันตัวเครื่องนะครับถ้ามีปัญหานะครับเจ็ดวันนะครับเปลี่ยนเครื่องให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็รับประกันตัวเครื่องถึงสองปีนะครับตัวนี้นะครับฐานการผลิต อยู่ที่ประเทศจีนนะครับแต่มีศูนย์บริการลูกค้าอยู่ที่ประเทศไทยนะครับอยู่ที่กรุงเทพของแถมทั้งหมดมีแปดอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งนะครับก็เป็นเคสนะครับผมนะฮะเปิดออกมาอีกทีหนึ่งนะครับเราจะเจอตัวเครื่องของเขานะครับ รูปร่างเครื่องเป็นแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับแท็บเล็ตนะครับความกว้าง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งหมื่น แอมป์นะครับ แรมนะครับ สิบสองจิกนะครับรอมนะครับห้าร้อยสิบสองจิกนะครับเปิดเครื่องออกมานะครับตัวนี้นะครับสามารถใส่ซิมมินิซิมได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หายห่วงในการต่อ Wi-Fi นะครับ กล้องหลังนะครับ นี่เลยนะครับห้าสิบแปดล้านนะครับกล้องหน้าสามสิบสองล้านนะครับกล้องหน้าจะอยู่ด้านบนนะครับ แต่บอกก่อนนะว่ากล้องหลังนี่ frame rate ให้มาดีมากนะครับไม่หน่วงเลยนะครับ ดูการกดกล้องหลังนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไม่หน่วงนะครับ โอเคนะครับต่อไปเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับอยากได้แท็บเล็ตนะครับ พี ซี นะครับนำไปใช้นะครับดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับดูแอปต่างๆนะครับ เข้า Facebook เข้า YouTube เข้า TikTok นะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับราคาประหยัด นะครับกับเจ้าตัว NUMVIBE เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ ผมจะบอกว่ามีอีกสองรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นพี่เขาอีกสองรุ่นนะครับก็คือ NUMVIBE พี หกสิบ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นระบบปฏิบัติการที่เหนือขึ้นมานะครับนี่เลยนะครับกับ NUMVIBE พี หกสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้นะครับและเปิดตัวมาใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ NUMVIBE Pad เอ็น เก้าสิบ นะครับตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไม่กี่อาทิตย์นี้เองนะครับเปิดตัวมาวันที่ประมาณวันที่สิบห้ามกราคมสองพันยี่สิบสี่นะครับ ดังนั้นลูกค้าครับคนไหนสนใจนะครับกดสั่งได้เลยเดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้สามรุ่นนะครับผมจะเรียงไปนะครับระหว่างตั้งแต่รุ่น สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบสาม นะครับกับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว สองพันยี่สิบสี่ ที่ล่าสุดนะครับจะเรียงตะกร้าเป็น เลขแบบนี้นะครับ ลูกค้าสนใจตัวไหนนะครับ อยากได้ตัวไหนไปใช้นะครับ ก็กดที่ตะกร้าสีเหลืองนี้นะครับ กดสั่งได้เลยนะครับ ตรงตะกร้าสีเหลืองนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะครับ บอกเลยว่าใช้ดีจริงๆนะครับ กับตัวนี้นะนะครับ NUMVIBE นะครับ แบรนด์นี้ ถือว่าเป็นการตีตลาดที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ออกมา ดีมากๆครับ ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ฝากด้วยนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ